เราได้ปลาสบายแบบนี้ เมียคายจับปลาเมียอะไรแล้ว เมียดูว่า
ตอนนี้ก็ใหญ่พงก็เริ่ม คุ้มฟังเลยพี่น้อง บ่คุ้มฟังบ่ได้หรอกครับ บ่ได้กินคัก เจหุ่นครับเจหุ่นครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเจหุ่น
เป็น
มื้อนี้บ่มายกสะดุ้งมาเจ้าเนาะ
จะเป็นซีลูกนกเลยลุงเบอร์เอ้ยมื้อนี้
เบิ่งโง่แห้งแล้วสิ
ขอยเบิ่งหมอเฮงคือจังเจ้าว่ามันนั่นล่ะ
จะเป็นดมยากัน 2,500
ขันเจ้าจัดนี่เอาแต่สะดุ้งบ่เอาแห
ขอจะสูงขอจะบ่เอาแหค่ะแหยังบ่เอาสะดุ้งค่ะ
แก้แค้นนั่นวะ นานแก้แค้นไปเลย
ปลาบึกอยู่หั่น
แต่ว่าขันเจ้าลงข่อยก็สิอ่อนใจน้ำเจ้าอยู่ดอกมื้อนี้
มีน้องนึงอยู่หั่นปลาบึก100กว่าโตอยู่หั่นประมาณ20กว่าโล
ดีแล้วเจ้าบ่ลง อยู่หม้องใดแจ้งข่อยหน่อยเด้อ
บ่บอกขอจะได้สะดุ้งซื่อๆขอจะบ่เอาแห
บ่แจ้งข่อยซื่อๆข่อยบ่ไปแจ้งเจ้าดอก
บ่ได้สนะ ปฏิเหตุมันเลี้ยไต่ซื่อๆนี่แฮน
แม่นบ่ โอ้ยเนาะ
ซุมไหนมาซุม บ่ละขั้นแขว
นั่น
แต่พอพระพงเนี่ย
<laughs> จมอยู่ใกล้กันนี่ละ
พ่อจัดให้พ่อสิเอาหมด พ่อสิว่าเรียกแหเอาหอดดัง
เพลงไหนอ่ะ
เรือนอุบลรัฐพ่อสิเอาบัตรละ50 บาท
เอา เอา ผู้เราอยู่ทั้งเขื่อนอุบลรัตน์
ทำไมสนั่นล่ะ
เอาสำใดแสดงสนั่นล่ะ ชีวิต ต้องสู้พะยพงเอ้ย คันบ่สู้ก็บ่ได้ดอก
เสียบัตรให้เพื่อนแล้ว
เฮามันได้มาฮอดขนาดนี้แล้วมันบ่ เอาสู้ พะยพงครับ ตัวเขาเจ้าหาปลาหมานแต่ว่ามามื้อนี้ปลาก็บ่ปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้เห็นตัวปลาอยู่ครับ นี่แหละครับ
อิ่มจะคลองเลยได้นี่พ่อ
ปาด
อิ่มจะคลองเลยได้มือนี่
สำนักอิ่มแล้วหนึ่งมือแล้วเฮาเอาไปปิ้ง
แต่ตัวนี้ก็เลี้ยกินอยู่ได้นี่
แมนเอา คำมันตึกสะดุ้งเจ้หุ่นกับห้องแปะตายไปแล้วรุ่นหนึ่ง
บ่ห้องบ่
ห้องแล้วเนาะตัวทอบตั้งนี่กับห้องนี่ทับมือนี่ ไปเห็นแล้ว
ฟังว่าปลาตะเพียนตัวนี้แน่ ล้างหัวหามันล่ะ แล้วก็ไปล้างปฏิลงหม้อ
เป็นไดขางพญานาค
ได้ไปได้สองโตนบ่ โอ้ได้ไปได้สามโตนตัวลูกละ
สู่พญานาคบ่ไหว
ตัวกันในบาทเดียวนั่นล่ะห้าตัวนี่
150 ก็คือได้ยักตัว นิดหน่อยนิดหน่อย
ป่ามันก็ที่มีซ้ำนี่ล่ะ ป่ามันก็ซ้ำโตมันบ่อนนี่ล่ะ บ่หลายดอก
เป็นยังไงทางโค้งอ่ะ ได้ ปลาสบายยักตัว
ปลาสวายหน่อยมีบูเดียวหันน้ำหรอ
หมู่เดียวนะหมู่เดียวละ
บาทแรกหายเลย
ป่ามื้อนี้ป่าแบบว่าเฮาเลี้ยงเงียมันก็มาจอแจจอแจเห็นคนมามันก็คือว่ามันเอาเงียไว้มันกินมันก็ขึ้นมาเบิ่งเนาะ มันก็ซ้ำนี่ละ มันบ่คืออย่างป่าธรรมชาติเด้คันป่าธรรมชาติคนมามันบ่ใกล้เด้
คนละ
เอาซอยกันซอยกัน พุ่นน่ะ
ไม่นิ่งเลย
เมียเราถ่ายรูป
ฟังแต่เพื่อ
<laughs> เฮ็ดหลายอย่างเนาะ เมียถ่ายรูปผัวหาปลาพี่น้อง เอา
พูดเก่ง
เทงอึงตึงปลาเต็มแหครับ
ดอกเบิด ปลาก็มีอยู่ดอก
ก็พ่อได้ปลดของเราอยู่แล้วว่าสั่น
แต่ว่างาไม่สิหลายกว่าปลา
หน้าไม่สิไหลก็ปลาครับ ไม่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะเอาแม่เนิร์ดเอาแม่เนิร์ด
เนิร์ดเอาแม่เนิร์ด
มันบุ้ยกันขนาดนั้น
แหพ่ออยู่นี่แม่ บ่มีแหไฟได้ยัง
มันเพิ่งรอดดิ คนมันงาไม่หลาย
ออกไปแต่
ปลาใหม่มันหลาย
งาไม่ หลายบ่พอกันหลายมันเพิ่งเงี้ยพอดิ มันคุยไปสบายนะ
อันนั้นก็มุดต่อย
โอ้ยต่อ
จักต่อจัก
เมื่อไหร่มันเพิ่ง
เนี่ยมัน เอา ตั้งอกตั้งใจ โอ้ยว่านใกล้ๆนี่ก็ว่านบ่แตกเนาะครับสลัดเส้นเหนือที่พี่น้อง กว้างโพดว่าซั่น
แต่งาไม่
พี่ตางาใหม่พี่น้องเอ้ยตีตน
ปลามันก็บ่อยู่แล้ว
เสี้ยนพงเฮาจะเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ตายตาย
เอาเบิ่งจังหวะนี้ซะก่อนพี่น้อง ว่าเป็นไดเสี้ยนพงเฮาเอาไม่หยังล่ะนะไม่หยังล่ะนะปลาดุกรัสเซียติว้ายหัวโคโลเลยพี่น้อง3 โล 100 3 โล 100
ซื้ออยู่15 บาทตัวนี้พ่อ
เอาไปย่างสู้กันกินรถไป
เอาเนี่ยไปพ่อสิซื้อ50 บาทเดี๋ยวสิไปพัดเพชร
ผู้ต่อกับต่อดิพี่น้องขาย3 โล 100ตัวซื้อ15 บาทว่าซั่น <laughs> โอ้ยมาหนายคนแน่งแต่เนาะ
นะ
หัวโคโลเลยพี่น้องปลาดุกรัสเซีย ปาด มาโบดมาโพดแต่ปลาดุกไหม อ่อนต้นอยู่ว่าซั่น ตัวนี้มันบัก3 โลมาได้ป่ะดิ
โล3
โล3 3 โล โอ้ก็ตัวใหญ่บูดปลาดุกก็เลย อ่ะ งามอยู่
โอ้บ่ได้ทั้งลุมบ่ได้ลุมโว้บ่ได้
ไทยล่ะ
บ่ได้
ปาดพี่น้องเอ้ยแม่หนังล่ะบาดเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ
ใจเย็นใจเย็นเย็น
ตอนได้คิดค่าตุ้มตีนจับตีนแหไว้เด้อเมื่อกี้เด้อ
เอาไปนวลจับใส่แม่ไหม
เอา
นั่นดิสิบ่ได้อยู่บ่ดาบอยู่บ่ปลาดุกตัว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ล่องให้ไปลาบอยู่หรอก <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาสุดปัดมา
น้องนิ่งเก็บ
โอ้ยปลาตะเพียนพี่น้องนี่ตัวงามๆครับ เอาระวังตีหัวก่อยเด้อ อย่ามาปัทุษลายกันว่าแม่นแนวเนี่ย ไป เบิ่งกันพี่น้อง
มีซ้ำนี่
เอามาเบิ่งปลาอยู่ในแหแล้วครับ ปลากับตัวรุ่นนี้ก็สิว่าหลายอยู่ว่ารุ่นนี้ หลายอยู่ดอกพอได้ทุนคืนอยู่ดอกเว้ย ปลาดุกครับ3 โลได้อยู่มั้ง โอ้ บ่
เบิ่งถึงสิไงโลด ที่เต็มที่2 โล
ใครใหญ่ใครอยู่แล้ว
กดพวง เอาสู้
โอ้หลายตัว
หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ ตะเพียนมีตัวงาม
พ่อพงตัวนี้แล้วหุ่นปลดออกไงเด้อพ่อเพราะว่าให้พ่อปลดดอก